อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube นะครับผม ก็สวัสดีไปทาง FC มิตรภาพไทยลาวครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปตอบคำถามนะครับผม คลิปตอบคำถาม นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับผมก็ พอดีว่างนะครับผมก็เข้ามาหาพ่ออยู่ในภูนะครับนี่จอนเดียร์5310นะครับผมคลิปตอบคำถามในมื้อนี้ผมก็คือของคุณรถไถวัยรุ่นนะครับผมที่เพิ่น ได้ทักถามสอบถามกันเข้ามานะครับผมว่าจอนเดียร์ รุ่น55แรงบ่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ แล้วมาใส่ยางใหญ่เนี่ยมันดีหรือบ่ดีนะครับผมดีหรือไม่ดี แล้วมี ข้อเสียแบบใดพอดีเพิ่นมี5310รุ่นยางเล็กอยู่นะครับผมหรือว่าล้อน้อยเท่าเนี่ยเราก็อยากเปลี่ยนใส่ล้อใหญ่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิมาตอบ คำถามให้นะครับผม เดี๋ยวผมก็สิเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับผมสำหรับรถไถจอนเดียร์นะครับผมรถไถจอนเดียร์รุ่น55แรง บ่ว่าสิเป็นตัวเก่าตัวใหม่ครับของผมนี่5310ถ้าเป็นซีรีส์ตัวใหม่ก็ 5055E นะครับผม มันก็มีขนาดยางให้เลือกอยู่2แบบนะครับผมก็คือ สิมีแบบล้อเล็กกับแบบล้อโตนะครับผมนี่แบบล้อเล็กอะของผมนี่แหละครับผม แบบล้อเล็กนี่ก็สไตล์ของผมเลยแต่ว่าผมมาเปลี่ยนยางหนาใหม่ซินะครับผม ก็ สังเกตได้ยังไงนะครับผมว่ารถจอนเดียร์55แรงเป็นล้อน้อยหรือล้อใหญ่นะครับผมก็ อันดับแรกเลยเฮากับเบิ่งที่ยางหลังก่อนครับ มันเฮาเวลาเฮาเลี้ยวมามันสิเตะตาเฮาเลยครับยางหลังนะครับผมยางหลังของผมนี่เป็นขอบ28นะครับผมขอบ28ก็แสดงไว้ ล้อน้อยนะครับผมแล้วเบิ่งลายดอกยางมันครับ เป็นลายแบบนี้นะครับผม นี่ขอบ28นี่คล้ายๆกันเบิดนะครับผมแล้วเบิ่งความห่างระหว่างล้อกับซุ้มบังโคลนนะครับผมมันก็สิห่างกันหลายนะครับนี่ สิเป็นห่างๆเฮาเลี้ยวไม่ไต่ไกลสิเป็นห่างๆครับ <laughs> แต่ว่าบ่ได้โฟกัสที่ไฟเลี้ยวไฟถ่ายเด้อนะครับ ก็คือนี่ครับห่างๆนะครับผม แล้วยางหน้า โอ้เดี๋ยวบอกขนาด ของยางหลังก่อนครับ เฮาเบิ่งก็คือขอบ28นะครับผมขนาดของยางก็อยู่ที่ อยู่ไสล่ะ เอา ทางนี้ก็บ่เห็นเงื่อน อ๋อบ่ต้องเอานะครับผม อ่ะ นี่นะครับผมเฮาเบิ่งไปแล้วหลังจากที่เฮาเบิ่งไปแล้วว่า ล้อหลังมันขอบ28มันก็สิห่างกับซุ้มบังโคลนนะครับผม พอสมควรนี่เฮาเลี้ยวมาได้ไกลมันนี่ห่างหลาย เกือบคืบครับเนี่ย เกือบคืบนึงนะครับผม ในส่วนของยางหนานะครับผมยางหนาก็ขอบ24ก็แล้วครับผมแต่ว่า หน้ากระทะมันสิแคบนะครับผมถ้าเป็นรุ่นยางเล็กแล้วก็ขนาดไส้ยางมันจะบ่แม่นเบอร์นี่ครับ มันจะเป็นประมาณ 9.5 นะครับผม 9.5 ก็สิน้อยๆนะครับผม นี่ความสูงของดอกยางก็สิประมาณซ้ำนี้นะครับผม นี่น้อยๆนะครับ อันนี้ก็คือผมเปลี่ยนใหม่นะครับผม เอายางของตัว75มาใส่นะครับผม รุ่นยางใหญ่นะครับผมเฮาก็สังเกตได้ง่ายนะครับผม รุ่นยางใหญ่ก็ซ้ำตัว75เลยนะครับ ก็คือยางหลังเนี่ยสิเป็นขอบ30ครับบัดนี้ยางหน้าก็สิขอบ24ก็แหละครับ แต่ว่า หน้ากระทะสิกว้างกว่านี้นะครับผม ยางหลังขอบ30เฮาเลี้ยวไม้ไตไก่สังเกตได้เลยว่า มันสิแปะจูบังโคลนครับ แปะจุซุ่มบังโคลนนะ ถ้าเป็นรุ่นยางใหญ่นะครับผม แล้วลายดอกยางสิบ่แม่นแบบนี้ครับ นะครับผมแล้วก็ขนาดของยางก็สิอยู่ประมาณ 18.4 นะครับผม ขอบ 30 นะครับผมแล้วยางหน้าก็สิเป็น 12.4 ขอบ 24 นะครับผม ถ้าเป็นรุ่นยางใหญ่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมก็เว้า คร่าวๆไปแล้วนะครับผม จอนเดียร์ฮะรุ่น55แรงนี่มีให้เลือกขนาดยางสองแบบนะครับผม ก็คือยางน้อยกับยางใหญ่นะครับผมต่างกันที่ กระทะด้านหลังนะครับผม ขอบ 28 กับขอบ 30 นะครับผม ถ้าถามว่า ในส่วนของยางน้อยนะครับผมอยากเปลี่ยนเป็นยางใหญ่ ผมสิแนะนำเด้อนะครับผมบ่แม่นว่าเปลี่ยนยางใหญ่แต่ข้างหน้านะครับผมผมแนะนำให้เปลี่ยนยางใหญ่ทั้งสองนะครับผมบ่ว่าสิเป็นล้อหลังแล้วก็ล้อหน้านะครับผม ล้อหลังนี่ให้อัพเป็นขอบ 30 ไปเลยนะครับผม ยางหน้านี่ก็กระทะเดิมก็ได้นะครับ ไอปัญหาที่ผมเจออยู่ใน5310ของผมนะครับ ใส่ยางใหญ่แบบนี้นะครับผม นี่ เปลี่ยนยางใหญ่ตั้งแต่ล้อหน้าแต่ว่าล้อหลังบ่เปลี่ยนนะครับผม ปัญหาหลักๆเลยนะครับผมก็คือ รอบมันบ่ตรงกันครับ นี่รอบมันบ่ตรงกัน นะครับผม ตัวนี้เขาทดรอบมาให้ขนาดยางมาให้มันพอดีแล้วนะครับผมมันเป็น 9.5 สิน้อยกว่านี้ เวลาบืนมาเนี่ยมันสิบืนมันสิ balance กันครับ มันสิบ่ค่อยหนีกัน ผมมาเปลี่ยนใส่ใหญ่แบบนี้ครับบัดนี้ นี่ มันใหญ่กว่าเก่าครับบัดนี้หน้ายางมันจับดีกว่า เวลาบืน มันสิหนีล้อหลังครับบัดนี้ล้อหลังมันล้อน้อยแต่ว่าล้อหน้าล้อใหญ่ครับบัดนี้สิบืนหนีล้อหลังกันนะครับผม ก็คือ สังเกตได้ง่ายถ้าแล่นขึ้นถนนทางดำถนนลาดยางนี่ครับ แล่นสองเพลานะส่งสีเร็วๆเนี่ย ไล่ดอกยางสีดำปื๊ดเลยครับนี่เห็นน้ำมูนี่ ก็ย้อนว่ามันแล่นหนีล้อหลังนะครับผม นะครับ ก็คือผมว่าถ่ายให้ดี เปลี่ยนยางหลังพร้อมครับ เอากระทะขอบ 30 มาใส่เลยนะครับผมพวกน็อตล้อพวกดุม อันนี้มันก็ใส่กันได้นะครับผมตรงกันอยู่ นะครับ body ตัว55แรง ก็ อยู่ในตัว75กันครับบ่ว่าจะเป็นพวกเพลาพวกหยัง75ก็ยังใส่ body แบบนี้อยู่นะครับผมต่างกันแค่ระบบเกียร์นะครับผมกับเครื่องยนต์นะครับ ก็ ซุมื้อนี้ก็เห็นหลายๆคันออกมานะครับผมก็เฮ็ดเป็นยางใหญ่ออกมาแต่ว่าราคาก็อัปเกรดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม ถ้าถามว่าดีบ่มันก็ดีแล้วครับเอามาเปลี่ยนยางใส่ใหม่จังซี่มันก็ส่ง หุ่นใหญ่นะครับผมเบิ่งบึกบึนดีนะครับพวกเพลาพวกหยังเขาก็ ออกแบบมา รองรับน้ำหนักรองรับแรงบิดของยางใหญ่กันครับ เพราะว่าในตัว75ก็ยัง ใส่ไอ้ body แบบนี้อยู่นะครับผม75ก็ยังขนาดยางใหญ่เลยแต่ว่า55ก็ ช่วงล่างใหญ่กันครับแต่ว่ามาทดยางน้อยลงซื่อครับ ก็เพื่อให้ราคามันบ่กระโดดซ้ำ75นะครับผมราคามันก็ drop ลงกว่า75เพราะนั้นแล้วมันก็สิเป็นตัวเลือกนะครับผมตัวเลือก ของคนอยากได้รถไถแล้วก็ งบบ่ค่อยหลายก็สามารถเอื้อมถึงได้นะครับผม ถ้าจะให้ดีก็คือ เปลี่ยนยางหลังพร้อมครับไถใช้ยางใหญ่นะครับผม นี่ถ้าเฮ็ดจังซี่มันก็บืนดีได้กันพวกเพลาพวกหยังมันก็บ่ขาดง่ายหรอกครับเพราะว่ามันก็ รองรับแรงบิดของยางใหญ่ๆกันนะครับผม ผมสิเว้าไอ้ข้อดีของมันก่อนนะครับผมข้อดีของมันว่าเป็นหยังผมคือ เปลี่ยนใส่ยางตัวนี้เป็นหยังผมคือบ่ซื้อยางน้อยของมันมาใส่ถ้าว่ามันแล่นไอ้นี้กันแล่น หนีล้อหลังนะครับผมก็คือนะครับเวลายางผมเสียยางผมยางมาเนี่ย ผมก็บ่ต้องไปซื้อใหม่ครับผมก็ไปหายางเปอร์เซ็นต์ยางมือสองมาใส่นะครับผมเพราะว่า ขอบ24เนี่ยมันใส่ได้กับหลายๆรถหลายๆรุ่นนะครับบ่ว่าสิเป็น L36 ของคูโบต้าครับ M65 โอ้บ่แม่น M85 M95 พวกนี้ครับแล้วก็ จอนเดีย6575พวกนี้ครับมันก็ใส่ยางขอบ24คือกันนะครับผม ก็เลยลดต้นทุนในการซื้อยางใหม่นะครับผมก็ว่าง่ายๆผมก็คือไปเอาหายางมือสองมาใส่นะครับผมก็คือบ่ได้ไปซื้อยางใหม่มาใส่แค่ไรอันนี้ก็เป็น เส้นของเสียอ้วบนะครับเนี่ยนี่ที่ผมเอามาใส่นะครับผม ก็คือเทียบเท่า ได้หลายอย่าง นะครับผมทางที่ดีผมก็อยากใส่ยางไอ้ของเดิมมันแหละนะครับผมเพราะว่า ส่วนเพลาส่วนหยังเฮามันก็สิบ่สึกหรอไวครับเพราะว่ามันนี่บ่หนีกัน ที่ว่ามันแล่นหนีกันมันก็สิอยู่รอบ โฟร์วิวของเกียร์สูงๆครับแต่ว่ารอบอยู่ที่ประมาณเกียร์1เกียร์2ของอัตราทด B เนี่ย 1B 2B มันสิบ่ค่อยหนีกันเท่าใดครับเวลาเฮาเบิ่งสิเฮาเบิ่งบ่ค่อยออกแต่ว่าเฮาแล่นเร็วๆแน่เนี่ย เหยียบคันเร่งใส่ว่าจะเป็นเกียร์3หรือเกียร์ 1 4 จังซี้ ล้อหน้ามันสิบืนหนีล้อหลังครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็สิดึงกันคิดสภาพเอาครับล้อหน้าดึงล้อหลังนะผมเสียงไอ้ เพลาโฟร์วินก็สิฮ้อนนะครับผม นี่ นะครับก็สรุปคร่าวๆว่าใส่ได้นะครับผม ใส่ได้ก็ โอเคอยู่นะครับผมถ้าเฮาใส่งานค่อยๆแล่นเกียร์1เกียร์2ไถส่ำนี้ก็บ่มีปัญหาครับถ้าสิเปลี่ยนแต่ยางใหญ่นะ แต่ว่าที่ดีก็แนะนำให้เปลี่ยนยางหลังขอบ30ไปเลยครับเราเอายางใหม่มาใส่ของขอบ30นะครับผม รถเฮาก็สิดูดีก็สิ เบิ่งบึกบึนกว่านี้ครับ นี่ผมเอาเปลี่ยนแต่ยางหน้าก็รู้สึกว่าหน้ามันจะเป็นเหินๆจักหน่อยครับ เพราะว่ายางหน้ามันใหญ่เกือบซ้ำล้อหลังนะครับผม นะครับ นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปตอบคำถามครับก็ทักถามกันเข้ามาโดนแล้วล่ะผมก็เพิ่งมีเวลาขึ้นมาหาพ่อนะครับ ตอนนี้พ่อก็บ่อยู่แล้วพ่อลงไปข้างล่างก็เลยเห็นแตรถก็เลย ถ่ายแตรถก็รีวิวให้เบิ่งครับสำหรับ รถไถจอนเดียร์นะครับผม ผู้ใดมีข้อสงสัยอิหยังแบบใดอีกก็ทักถามกันเข้ามาได้นะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาทักถามกันเข้ามานะครับผมถ้าผมมีเวลาผมก็สิมาเฮ็ดคลิปตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับผมครับผมก็สิขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมสำหรับจอนเดียร์ใส่ยางใหญ่นะครับสำหรับจอนเดียร์ใส่ยางใหญ่ก็มี2กรณีนะครับผมกรณีก็คือว่า ของผมเนี่ย เป็นกรณีแรกนะครับผมก็คือใส่ยางใหญ่ตั้งแต่ล้อหน้านะครับผม ก็ถามว่าใส่ได้บ่มันก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าบ่ดีปานใดนะครับผมกรณีที่2ก็คือใส่ยางใหญ่ทั้ง2เส้นนะครับผมบ่ว่าจะเป็นยางหน้าใหญ่ยางหลังใหญ่นะครับผมก็สิโอเคกว่านี้ถ้าถามว่าเป็นหยังมันแล่นหนีกันแล้วของผมเนี่ยมันบืนหนีกันเป็นหยังคือบ่เปลี่ยนใส่ทั้งสองเลยก็ งบบ่ถึงนะครับผมก็คือสบโอกาสมื้อใดนะครับผมก็อยากเปลี่ยนใส่ใหม่คือกันนะครับผมก็สรุปคร่าวๆนะครับผมก็คือใส่ได้ทั้งสองแบบ2กรณีเลยนะครับผม ก็พิจารณากันเอาเองนะครับผมก็ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับผมสำหรับคุณรถไถวัยรุ่นนะครับผม คลิปนี้ก็ สิขอตัวลาไปก่อนครับเพราะว่าเวลาก็บ่หลายนะครับผมก็ มาถ่ายมารีวิวให้ชมนะครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.